รอบรู้วิทยาศาสตร์ไปกับพี่สายบอย สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่สายบอยจะพาน้องมารอบรู้วิทยาศาสตร์กับเรื่องอะไรมาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับ น้องๆครับ แรงซึ่งเกิดจากน้ำหนักของวัตถุที่กดลงในแนวตั้งฉากต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่ เราเรียกว่าความกดดัน อากาศก็เป็นสสารอย่างหนึ่งที่มีน้ำหนักจึงทำให้อากาศมีความกดดัน และน้ำหนักของอากาศก็จะทำให้เกิดความดันขึ้นบนผิวโลก โดยมีค่าประมาณ 10,000 กิโลกรัมต่อตารางเมตร น้องๆครับ พี่สายบอยจะบอกอีกว่าแรงดันของอากาศนี้กระทำต่อตัวเราด้วย แต่ว่าเราไม่รู้สึก ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าร่างกายของเรามีความดันโลหิตมากกว่าแรงดันอากาศอยู่เล็กน้อย แต่น้องๆครับ ถ้าเราขึ้นไปอยู่บนที่สูงมากๆ เราจะรู้สึกหูอื้อ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะแรงดันในร่างกายจะมีค่ามากกว่าแรงดันอากาศที่ลดต่ำลงตามระดับความสูงที่สูงขึ้น พี่สายบอยไม่ลืมบอกน้องๆแน่นอนครับว่าเครื่องมือที่ใช้วัดความกดดันของอากาศเรียกว่า บารอมิเตอร์ น้องๆครับ อากาศที่พื้นดินปกติจะมีค่าเท่ากับความสูงของปรอทประมาณ 76 เซนติเมตรนะครับ จำให้ดีนะครับว่าในบริเวณที่มีความกดอากาศสูง อากาศจะหนักและเย็น แต่ในบริเวณที่ความกดอากาศต่ำ อากาศจะเบาบางและร้อน สภาพความกดอากาศเหล่านี้จะทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆ บนพื้นโลกด้วยนะครับ อย่างเช่น ลมที่เกิดจากการที่อากาศร้อนลอยตัวขึ้นสูง และอากาศเย็นเข้ามาแทนที่ จึงทำให้เกิดการหมุนเวียนของอากาศยังไงล่ะครับ น้องๆคนเก่ง โอ้โห น้องๆครับ ถ้าความกดอากาศต่างกันมาก ก็จะทำให้เกิดพายุด้วยนะครับ พี่สายบอยจะบอกเรื่องความดันอากาศที่น้องๆพบในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับ ก็อย่างเช่น การถ่ายเทน้ำจากที่สูงสู่ที่ต่ำผ่านสายยาง แรงดันอากาศในยางรถยนต์ การพ่นสีหรือฉีดสเปรย์ การลอยตัวของบอลลูน เครื่องบิน หรือเครื่องร่อน การดูดน้ำดื่มด้วยหลอดก็เกี่ยวกับความดันอากาศนะครับ การใช้หลอดหยดหรือยาหยอดตา น้องๆครับ การพยากรณ์อากาศนี่ก็เกี่ยวกับความดันอากาศแน่นอนอยู่แล้วครับ ความดันอากาศมีประโยชน์มากมายจริงๆนะครับน้องๆ ไว้ครั้งหน้ามารอบรู้วิทยาศาสตร์พร้อมๆกันอีกนะครับ สวัสดีครับ